เฮ้ยน้องน้องน้องปิดไม้หน่อยน้อง โอ้โหปิ๊บเก็บหมดไอ้ปิ๊บเก็บหมดโคตรปีศาจ น้อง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 ใครบวชครับน้อง หายไปแค่แวบเดียวโอ้โห เฟซบุ๊กกูแทบระเบิด ช่วงนี้เนี่ยพี่ปิมต้องรันจ่าเหม็นให้จบเพราะว่ามันใกล้จะจบเต็มทีแล้วผมก็เลยไม่ค่อยมาถ่าย Free Fire สักเท่าไหร่แต่ก็ยังเล่นอยู่ก็ยังอยู่มึงให้กูไปไหนอะเติมไปขนาดเนี้ยกูขายดีทิ้งเอาไหม วันนี้เนี่ยมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะมาไต่แรงกัน ปี 2567 นี้เนี่ยนะครับผมตั้งใจนะว่ายังไงยังไงปีนี้เราจะต้องถึงแรงแดงให้ได้ความฝันลมๆแรงๆฮะ แต่เราต้องทำให้ได้เราต้องไปให้ถึงตอนนี้เริ่มจาก บอล3ฮะ แต่ทุกอย่างมันต้องมีการเริ่มต้น Heroic เนี่ยอยู่อีกไม่ไกลฮะ โอ้ย Gold Platinum Diamond กูว่ากูตายตั้งแต่โกเลยเปรตเลย อีกไม่กี่วันก็ re-season แล้วนี่ ไม่กี่วันนี่แหละเดี๋ยวเรา run ให้ถึง Heroic เลยมึงเป็นเทพเหรอปิม <laughs> เดี๋ยววันนี้ไต่ rank กันนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ร้านค้ามีอะไรเด็ดๆบ้างวันนี้ Lucky Royale แก๊งตัวตลกสยอง ไม่อะ <laughs> นี่ดีกว่าซามูไรไซเบอร์ เอาไหน60 ตั๋วเอาไปเลยแต่ทุกการหมุนมีโอกาสรุ้นทั้งนั้น จริงๆก็ไม่อยากได้หรอกอันนี้พูดแบบตรงๆนะแต่ว่ากลัวคลิปมันจืดนะครับผมต้องสุ่มอะพวกมึงชอบให้กูเสียเงินไงแป๊บเดียวได้30แล้วหรอเฮ้ยงี้ก็ถูกก็ดิ หมดเงินไม่เท่าไหร่เนี่ย39แล้วคุณผู้ชมเฮ้ยของดีของถูกนะและชุดมันเท่ด้วยนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันแค่สีม่วงไงเนี่ยครบแล้วเนี่ยครบแล้วอย่าเลิกนะพี่ปิม มุกคนแก่ขออนุญาตแลกเลย ขออนุญาตใส่ชุดนี้ไต่แรงเลยคุณผู้ชมเจ้าขากระต่ายจอมบงการ ไม่เอาเมื่อกี้มึงจะมาหลอกเงินกูได้อีกแล้วเหรอเลอะเทอะฮะ เดี๋ยว ซามูไรอะไรถือปืนเลยไอ้บ้าต้องขออนุญาตเป็นคาตานะเลยและซามูไรมันออกไฟก็ต้องเป็นคาตานะไฟเนโอ้โห
It's time for us
ด้านหลังเปลี่ยนหน่อย
to reunite.
ไม่ได้ผมต้องเรื่องมากการแต่งตัวไม่ผ่านเนี่ยแรงมันก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับอันนี้ได้ไหมคาบุกิได้ไหม
It's time for us to reunite.
โอ้โห เหมือนมาเกิดมาเพื่อเป็นเซตเดียวกันน่ะและไอ้ปิมขออนุญาตไต่แรงเลยละกัน
Reunite.
อ๋อเจ็บ <laughs> ปีนี้สัญญาว่าจะไต่แรง คือพูดอีกรอบเลยทำยังไงก็ได้ให้แรงดาวแดงอะถ้าไม่ถึงเนี่ยเดี๋ยวกูจ้างคนเล่นแค่นั้นแหละ อยากมีชื่อตัวเองอยู่แรงแดงสักครั้ง ไอปีมันได้แอคสาวมันได้โก้โชว์หญิงหน่อยไง พอจะเป็นไปได้ไหมคุณผู้ชมแต่ที่เป็นไปได้แน่ๆยิ่งกว่าแช่แป้งอีกคือ The Hunt Shop เขารับเติมเงิน <laughs> ใครสนใจเติมเงิน Free Fire หรือว่าเกมมือถือเกมอื่นๆ add ไลน์ไปเลยแล้วมันมาแล้วไง ไอปิมมันจะโก้โชว์สาวแล้วทีนี่อ่ะตั้งใจนะคุณผู้ชมขอยันเน้นนะไปดูเพื่อนร่วมทีมก่อนดิ น้องดีมโนะน้องบาสแล้วก็น้องย่อย ชื่ออะไรของมึงเนี่ย <laughs> แต่นี่คือเพื่อนร่วมรบมาแล้วไอปีมันนำไอปีมันเฉิดไอปีมันหวังเฉิดหวังฉายหวังฉายเข้าลง หุดหูเพียบโอ้โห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 ว้าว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 หลบก่อนหลบก่อน เอาดิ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 เข้าหัวไปดิโอ้ยเพื่อนตายไอ้หนุ่มเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันล็อกเป้าตรงนั้นวะโอ้ย ไม่ตายไอ้เวนซ้ายก็เข้าขวาก็มีเพื่อนก็ตายหมดทีมนี่มึงจะถึงแรงแดงได้ไงเนี่ยเล่นอย่างงี้
First blood.
ทีม
Double kill.
โอ้
Triple kill.
ยเพื่อน เฮ้ยพวกเองตั้งใจเล่นหน่อยได้ไหมพวกเองโดดไปตายกันอย่างนั้นน่ะให้พี่มีสัก100กระบอกพี่ก็ช่วยพวกเองไม่ได้เฮ้ยขอร้องล่ะถ่ายคลิปวิดีโออยู่ ตั้งใจเล่นกันหน่อยโอ้ยไอ้ปิมต้องเน้นเลยอ่ะเดี๋ยวผมรับสมัครคนช่วยไต่แรงไอ้ปิมมันทนไม่ไหวแล้วคิดถึงไอ้แก๊งดมโมะเลยว่ะไอ้พวกเด็กๆอ่ะเป็นชื่ออะไรกันบ้างก็ผมก็ลืมไปหมดแล้วนะครับ โอ้โหโห ต้องไปต้องไปครับเราต้องไป
First blood.
สามเรา300อยู่แล้ว โอ้โหจะตายเราจะตายเราจะตายโอ้โหแม่งตามมาเล่นผมหนึ่งที่ ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนขออนุญาตปั๊มยาก่อน หลังจริงๆแม่งหลังจริงๆด้วยผมคิดไว้แล้วว่ามันโผล่หลังแน่ๆ เพื่อนเพื่อนเพื่อนดึงก่อนเพื่อนดึงก่อนเพื่อนดิมเนาะโอ้
Triple kill.
ยมือเองไม่ถึง มือเองไม่ถึงดิมเนาะโอ้ยเองน่าจะกลับมาหาพี่ก่อนไม่ได้แล้วว่ะติดฮาไปแล้วคุณผู้ชม สายมาหนึ่งตัว ลวก ปั๊มก่อนครับเดี๋ยวสายมาอีก2ตัวแน่นอนไอ้หนูสายมา2เอ้ยเพื่อนลวก
First blood.
ไอ้หนูใจเย็นๆกันเอ็งรีบเล่นไปไหนเนี่ยตายหมดเลยดูดิคุณผู้ชมดูทีมผมดิ โอ้ยบ้าเอ้ย แย่แล้วครับ สายมา ซ้ำเลย
Double kill.
เจอ
Double kill.
วงบีบสายมา เฮ้ยแรงมันจะไปถึงได้ไงดูเพื่อนเล่นอย่างเงี้ยคุณผู้ชมถ้าเพื่อนเล่นดีๆหน่อยโอ้โหมันไปได้จริงๆพี่ปีมันดันแรงไปได้สบายๆแต่ประเด็นมันต้องดูเพื่อนด้วยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูตอนจบเกมนะว่า damage เท่าไหร่กันจะบ้าตายเจอ โอ้โหล่วงเลยชุดเดียวชุดเดียวอันนี้ไม่โทษใครโทษตัวเองโอ้ไม่ให้ผมชุดเดียวอะเรียบร้อยแพ้
Double kill.
เปิดแรงสวยๆสวยมากปิมเจริญภาวนาแล้วทีเนี้ย นี่ดีนะเนี่ยกูมีเกาะโล่นะไม่งั้นอะแรงบอลกูลดอีกอะ คุณผู้ชมดู damage ดิอะให้คุณผู้ชมดูเลยเดี๋ยวหาว่าโอ้โหเหี้ยพี่ปิมมึงกากจังวะบอลมึงยังไม่ไหวเลยคือมันจะไหวได้ไงตอนนี้เหมือน4-1อะตาเมื่อกี้โอ้โหร้อนดิครับรออะไรอะแม่งเฮ้ยร้อนปุ๊บเสียเงินเลยกูมาดิ 86% เอาแม่งเฮ้ยร้อนร้อนแล้วต้องใช้เงินครับไม่ได้ต้องใช้เงินแก้ปัญหาอันนี้เรามีเองเนี่ยชุดนี้อุ้ยเท่เว้ยเฮ้ยชุดสีทองด้วยนะคุณผู้ชมซื้อดิ ซื้อดินี่รออะไรอ่ะหัวร้อนนี้มันต้องใช้เงินครับและอันนี้ล่ะโอ้ยนี่เท่ว่ะ ฟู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  โคตรกรี๊ดต้องเอา42เอาหมดอะนะครับโอ้7 วันเองเหรอ7 วันเองเพิ่งเห็นแค่7 วันเองอะ ขอให้เจอทีมดีๆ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 สาธุนะ พ่อแชงคูดช่วยพี่ทีเลย <laughs> ไม่ใช่แชงคูดไอ้บ้าไอ้หนูใจเย็นลูกไอ้หนูใจเย็น ตายหนึ่งตายหนึ่งค่อยๆเล่นลูกค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นโอ้โหทีมดีทีมดีรอบนี้ทีมดี สาม
First blood.
รอบนี้ทีมดี ไม่โดนหัวว่ะเมื่อกี้ ยัดยัดครับยัดครับยัดยัดครับ ทีมดีรอบนี้ทีมดี โอ้โหเล่นกันดีเล่นกันดี
Double kill.
ทีมดีทีมดีรอบนี้ทีมดีเอาละมีหวังแรงขึ้นแรงขึ้นซีรีส์ไต่แรงจะได้เฉิดนะซีรีส์นี้ ขอให้เจอทีมอย่างเงี้ยไม่งั้นแม่งต้องพับโครงการทิ้งตั้งแต่คลิปวิดีโอนี้นะไต่แรงไอ้บ้าเอาหน่อยว่ะเอาจริงนะเนี่ยจะเอาให้ถึงแรงแดงเนี่ยผู้ชมอย่าดูถูกผมนา โอเคสวย เก็บไปครับ
First blood.
เก็บไปเก็บไปมาบุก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 โอ้โหนี่ปั๊มแรงของจริงว่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยตานี่คือนิ่มเลยว่ะคุณผู้ชม
Double kill.
เฮ้ยตานี่คือปั๊มแรงเกินไปว่ะ นี่ตัวเก่งก็มีปีมตัวเก่งก็มีแต่ทำไมถึงไม่คิดว่าเราเก่งกว่า
Double kill.
ฮะตัวเก่งก็มีนี่เลยนี่ปั๊มแบบเร็วๆ4-4ตึ๊ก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 แรงขึ้นปุ๊ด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 เฉิดเอาไปโชว์โก้สาวได้โอ้ยแรงสูงจังพี่ปิมขาขอสมัครเป็น FC ว่าไปนั่น สายมาวิ่งซ้ายวิ่งหน้า ไอ้ปิมวิ่งหน้าแล้วปิมโดดแน่แน่ วัดคมเหรอ
First blood.
ไก่ครับไก่ครับไก่สวยสวย ว้าพี่โดนพี่โดนน้องน้องพี่โดนน้องอย่ามาสามพี่น้องอย่ามาสามพี่น้องพี่โดน ขอบคุณน้องๆขอบคุณน้องๆที่เมตตาขอบคุณน้องๆที่เมตตาเมื่อกี้พี่เกือบเฝ้าอากง
Double kill.
ขอบคุณครับขอบคุณน้องๆครับพี่เกือบเฝ้าอากงแล้วเมื่อกี้ โอ้ยเกือบแล้วไม่น่าห้าวเลยกูอุ้ยมันวะ สุดยอดครับเมื่อกี้ใครช่วยผมไว้แหมเอานิ้วกลางไม่ใช่เอานิ้วโป้งมาเลยครับ ขอบคุณมากครับผมเล่นเกมแบบมีความสุขแล้วกู 40 คูณสวัสดิ์ไม่ได้ยากเลยสายฟ้าเองนำพี่ตามเองเปิดพี่ตาม อุ้ยอุ้ยสายฟ้าสายฟ้าแล้วโดนเชี่ยไปยิงคมจัด
First blood.
ช่วง ซ้ำเลยครับ ไม่ได้เล่น มันต้องอย่างนั้นเพื่อน love สายฟ้า มันต้องอย่างนั้นเองเอาไปเลย MVP เองเล่นดีจริงนี่คือทีมในฝัน แรงขึ้น <laughs> Silver เอาล่ะมีกำลังใจในการดันแล้วไปครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยสายฟ้าเชิญมาเฮ้ยเมื่อกี้กดรับไม่ทันสายฟ้าเพื่อนรักสายฟ้าสายฟ้าเฮ้ยน้องสายฟ้า พี่ขอโทษพี่พลาดเอ็งรีบกดมาเราได้เจอกันใหม่สายฟ้าเอ็งรีบกดมาเจอไหมเจอไหมเราพูดด้วยกันไหมไม่ว่ะเอาเหี้ยกูเจอชื่อแปลกๆอีกแล้ว
ของฉันแล้ว
เอาแล้วไง
มันขับแค่
เอาไงแล้วเปิดใหม่ด้วยไงเอาแล้วไง บ้านใครมีงานบวชฮะโทษที ไอ้น้องบ้านใครมีงานบวชต้องไปช่วยครับต้องไปช่วยเพื่อนครับเพื่อนโดน อุ๊ย
First blood.
ตาย ซ้ำไปก่อนครับ ผมต้องปั๊มยาครับผมต้องปั๊มยาก่อน เฮ้ยน้องน้องน้องปิดไมค์หน่อยน้อง โอ้โหปิ๊บเก็บหมดไอ้ปิ๊บเก็บหมดโคตรปีศาจ
Kill.
น้อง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 ใครบวชครับน้อง น้องปิดไมค์หน่อยน้องไม่มีสมาธิเล่นเลยกู <laughs> น้อง
ไปตรงนั้น
โอเคได้ครับพี่งั้นผมขออนุญาตปิดลำโพงน้องนิดนึงนะครับพี่อยากบวชเลยฮะเมื่อกี้
ไปตรงนั้น
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่สาย ไม่โดนเลยครับบ้าจัดบ้าจัดเมื่อกี้ไม่โดนเลยสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่มันเป็นเรื่องที่ผิดเพราะว่าปืนเรามันเป็นปืนระยะไกลครับแต่ว่าปีมันจะเอาใกล้
First blood.
เอา นุ่มนิ่ม แล้วตอนนี้ผมมีไฟในการดันแรงจัดว่ะเพราะเผลอนี่อีกไม่กี่ part นี่เราถึงแรงแดงแล้วนะอันนี้คือไม่ได้โม้นะแต่มันมีโอกาสเน เจอ
First blood.
สวย ตัวขวามีตัวหนึ่งครับเมื่อกี้ ลวก
Double kill. Triple kill.
สะบัดแต่ช่วงนี้แรงมันไก่อยู่อะยังไม่ค่อยโหดมากฝีมือผมอะจริงๆมันควรไปอยู่พวกแกลนพวกอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ดันแรงแรกๆมันก็จะไม่ค่อยยากไม่ค่อยตึงเท่าไหร่จ้า อุ้ยไม่ตายที่กันวะ อุ้ย ใจเย็นใจเย็น สายมาอุ้ยโถ่เอ้ยโดนยิงจากตรงนั้นนี่เป็ดเอ้ย
First blood.
แล้วเราไม่ได้ซื้อเข็มมาด้วยเอาแล้วเป็นเรื่องแล้วช่วยหน่อยช่วยดุนหน่อยโอ้โหนี่มันเกินไปน้องฉึงน้องฉึงไอ้ว้าน้องฉึงโดนอีกแล้วน้องฉึงก็ไปยิงก่อนน้องฉึงน้องฉึงโอ้ my god มันเอาจริงแล้วไงโอ้
Double kill.
3-1คือตานี้คือแพ้เพราะผมเลยผมแบบถ่วงไม่แค่ผมถ่วงน้องๆเชี่ยไม่ได้ ผมเล่นเสี่ยงแบบเมื่อกี้ไม่ได้อีกแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยอันนี้คือต้องยอมรับนะว่าเราถ่วงอ่ะโอ้โหและไอวอลก็ไม่เคยเปิดใช้เลยเป็ดเอาดีๆพิมพ์เอาดีๆขอจบด้วยตานี้ขอให้มันอย่ายาก ไหนวะ ลวก หุ้ยโดดลงมา ลวก 3
First blood.
เฮ้ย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 ชิบหายแล้วคุณผู้ชมเหลือ2ตัวตอนนี้เราติดประมาทนะ
Double kill.
เขาตาย
Triple kill.
ว้าว เอาให้น้องๆทุกคนให้มีแรงติดไม้ติดมือกลับบ้านขอแค่อยากให้พี่ปิมมันเฉิดแค่นั้นเอง คือถ้าพี่ปิมมันเฉิดมันคือวายร้ายที่ใครก็จะหยุดมันอยู่อ่ะมันยากมากหาคนหยุดมันได้อ่ะตรงนี้มันวายร้าย เอาอีก ดันยาวๆผมบอกตั้งใจดันแรงมากขออนุญาตเลยรับของขออนุญาตเลยตั้งใจจริงๆปีนี้บอกให้เอาจริงเอาจังเนี่ยไม่ตลกไม่จริงโจ้เด็กมันเอาไปพูดนะเราไม่ฉายเลยหลังๆอ่ะเอาหน่อย เอาหน่อยตอนนี้คือเฉิดไปอีกปิมคีนใสๆโชว์ไปครับ ไปครับ โอ้โหโอ้ย อะไรอะคุณผู้ชม เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ไม่ตายว่ะ
First blood.
ตาย เชี่ยไม่ตายได้ไงวะ แย่ละ
Double kill.
1 ต่อ 2ผมไหวยากอีกตัวอยู่ไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย ตายครับตายปะเมื่อกี้เหมือนเห็นตัวแวบๆสวย
Triple kill.
เชี่ยมาถึงเพื่อนตายก่อนเลยคนนึงอ่ะไม่รู้ไปโดนกระหม่อมยังไงไอ้บ้าเอาดีน้องๆตั้งใจกันหน่อยนะเอาดีๆนะเอาดีๆเฮ้ยพวกเองตั้งใจกันหน่อยนะ เราต้องหาเขาเจอครับอยู่ข้างล่าง ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อุ้ยอุ้ยเข้าหัวเข้าหัว2 เม็ด ปีศาจจัดปิมแต่ว่าฟุกก็ได้ครับเมื่อกี้ยิงแบบไม่รู้ตัวเลย เอาไปก่อนครับเอาไปก่อนเดี๋ยวเขาชุบครับ อุ้ยหลัง โอ้ย โดนเข้าข้างหลังครับ แบกไม่ไหว เพื่อนๆต้องช่วยกันดูหน้าดูหลังเพื่อนๆต้องช่วยกันพี่ดูหน้าใจพี่มาดูหลังด้วยพี่ก็ไม่ไหวเมื่อกี้ผมก็พยายามที่จะหันตวัดกลับไปยิงแล้วแต่ว่ามันไม่ได้จริงๆ นะครับ ตานี้ตึงแน่นอนครับไม่ง่ายครับตานี้ ด้านหน้าเรา สไนครับ
First blood.
แม่งไม่ตายได้ยังไงวะเฮ้ยหนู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 มาดึงพี่หนู ดึงพี่ดึงพี่ดึงพี่ ดึงพี่หนูดึงพี่
เยี่ยมเลย
มันมาหนู ควักปืนเล่น ฉันมันไม่ตายได้ยังไงวะผมยิงมันไม่ตายเว้ยคือเราอัดแต่ตัวไงคือมัน
Triple kill.
damage มันไม่ได้กระเด้งขึ้นหัวเลยผมพยายามดึงแล้วโอ้ว้าวว้าวว้าวยากยากยากโอ้โหแล้วแม่งด่านโดดด้วยผมโคตรเกลียดอะหลัง
First blood.
เพื่อเราตาย ไม่ดีครับไม่ดีไม่ดีไม่ดีผมอยู่อย่างนี้ไม่ดี หุ้ย ไหนวะ มันอยู่ด้านบนผมแม่งเล่นโคตรยากเลยด่านนี้เนี่ยด่านนี้แม่งโคตรยากผมโคตรเกลียดด่านนี้เลยด่านกระโดดนรกเนี่ยโอ้โหเวนครับแพ้เลย
Double kill.
อีกวินเดียวยังไงก็แพ้ มันต้องแบบมีคนช่วยดันสักคนหนึ่งอะแบบอย่างน้อยแบบยังมีคนช่วย damage อีกคนนึงไงผมแม่งคนเดียวผมว่าผมยิงได้ด้วยแต่ว่ามัน ไม่ไหวว่ะขอตอนนี้ได้เล่นขอได้เล่น โอ้โหแม่งไม่ตายมึงบ้าปะเนี่ย
First blood.
ไม่ตาย ก่อเท่าไหร่วะนั่นน่ะเหลือตัวเดียวครับเราต้องเอาหัวโจกมาไหนคนไม่แก้ไอคนนี้ที่ผมยิงได้คือหัวโจกเว้ยคือเป็นตัวที่ตึงที่สุดอะ
Triple kill.
คือเราต้องเอาหัวโจกเขาให้ได้ตัวที่ผมยิงเมื่อกี้ถ้าเราสามารถจัดการหัวโจกเขาได้นะคือสบายนะครับเพราะที่เหลือเนี่ยเราน่าจะไหวนะครับเห็นปะล่ะตั้งไอวอลโคตรเร็วอะยิงปุ๊บแม่งและแหลงแค่ silver ได้ไงวะฟื้นสถานการณ์มาได้เปมฟื้นได้ถ้าเราตั้งใจออมเล่น เขาเห็นผมเขาเห็นผม
First blood.
ฟรีก่อนหนึ่งตัว ด้านบนหนึ่งตัว เขาเห็นผมแล้ว ต้องหาตัวล่างต้องหาตัวหัวโจกอ่ะผมออกไปไม่ได้ครับผมออกขวาบนก็ยิงอุ้ยเหลือตัวเดียวนี่ เฮ้ยเหลือตัวเดียวดิเฮ้ยเหลือตัวเดียวดิอย่างเงี้ยเฮ้ยเหลือตัวเดียวหัวโจกหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึงถ้าหัวอุ้ยเหลือสองว่ะวงบีบครับยังไงเขาต้องลง วงบีบครับยังไงต้องลงครับ
Double kill.
อ๋ออยู่ด้านบน ใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มเออสวยสวยเรากลับมาได้เพื่อนเพื่อนเพื่อนเรากลับมาได้
Triple kill.
ตัดสินตัดสินฉันไม่โคตรตื่นเต้นเลยว่ะดันแรงเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อนยีละ แม่งเอ้ย เขาไม่ snipe นะเขาไม่ snipe นะโผล่ดีๆนะเรา อุ้ยเกือบล่วง ล่วง ผมต้องลงผมต้องดันอุ้ย เฮ้ยทำไมไอ้บอลมันไม่ตั้งวะตั้งปุ่มเลยวะเนี่ยเรียบร้อยเลยผมตายฟรี
Double kill.
แพ้เลยครับแม่งมีตัวหนึ่งค้ำอยู่ฝั่งนู้น โอ้ยจะตั้งไอ้วอลไม่คิวก็อีเนี่ยพาหงุดหงิดมากเลยยากแล้วครับ1-3เฮ้ย ไม่ได้แล้วครับมันไม่ได้
Double kill.
น้องทำดีที่สุดแล้วครับน้องทำดีน้องทำดีโคตรๆแล้วอะไรอะหลังจากตรวจสอบเพื่อนร่วมทีมของคุณพิมมี่มีพฤติกรรม AFK แม่ง พิมมี่โอ้ยขอโทษน้องก้าขอโทษทีมตาสุดท้ายผมเล่นโคตรไม่ดีอ่ะคือแบบผมไม่ควรวิ่งออกไปอย่างนั้นเอาไม่เป็นไรครับผม part หน้าเดี๋ยวเรามาดัน rank ไต่ rank กันต่อ part นี้ได้เท่านี้เลยนะครับสนุกมากชื่นชอบ ฝากกด ไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะครับยังไงฝากด้วยกับ
To reunite.
The Hunt Shop ใครที่สนใจเติมเกม Free Fire นะครับหรือว่าเติมเกมมือถือเกมอื่นๆ add ไลน์ไปเลยเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปครับ